วันนี้ผมเอา CFMoto รหัส เอ็กซ์ ห้าสองศูนย์ ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นรถมือสอง น้องๆป้ายแดงเลยครับ ผมบอกเลยคันนี้สวยมากๆนะครับ นานๆทีจะได้รถสวยๆนะครับ ราคานะครับ ราคาเขาได้อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท อันนี้คือราคารถใหม่ป้ายแดง แต่อันเนี้ยเป็นรถมือสอง เดี๋ยวผมมาแจ้งราคาให้ทราบกัน ก่อนจะแจ้งราคา เดี๋ยวผมพาชมทัวร์ทั้งคันนะครับ สวัสดีครับ ผม Thewa Atv ครับ อี พี นี้พามาชม CFMoto คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ บอกเลยว่าเอ่อใหม่มากๆจริงๆนะครับ คันนี้ผมขายในราคา สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตำหนิแทบจะไม่มีเลยครับ ใสจริงๆ คันนี้ไม่เคยลุยป่าลุยโคลนด้วยนะ เดี๋ยวผมพามาชมการเจาะรายละเอียด เริ่มจากด้านหน้าเลย ผมเปิดให้ดู นี่นะครับ ไฟหน้ามี daylight นะครับ อันนี้คือเป็นตัวใหม่นะครับ โฉมใหม่เลยนะครับ นี่ฮะ วินเนี่ยลูกค้าไม่เคยใช้เลยนะครับ ใหม่มากเลยผมปลดให้ดู นี่ครับ มันใหม่มันคือมันเป็นวินเชือกนะครับ ตัวนี้เห็นไหมฮะสีฟ้าใสปิ๊งเลย นี่คือของใหม่ๆนะครับ ถ้าถ้าใช้งานแล้วนะครับ ไม่มีแน่นอนสีแบบนี้นะครับ มันจะออกมีเอ่อคราบเหลืองขี้โคลนบ้างนะครับ เล็กน้อยอันนี้ใสจริงๆครับส่องเข้าไปได้เลย เห็นไหมฮะใหม่กิฟ คันนี้ก็จะมีชุดหัวบอลด้วยนะฮะ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน นี่คือด้านหน้านะครับผมความใหม่ของเขานะครับ หม้อน้ำคือไม่มีตำหนิเลยนะครับ สวยปิ๊งเลยนะครับ ด้านในนะฮะ นี่ครับ ด้านในเป็นหม้อน้ำนะครับ ความสวย ปีกนกครับ ตัวนี้จะเป็นปีกนกโค้งหลบนะครับสิ่งกีดขวาง นี่คือโฉมใหม่เป็นแบบนี้นะครับ ตัวเพลานะครับ ด้านหน้านะฮะโช้ค สวยจริงๆครับ ดูยางครับ ยางดอกเต็มๆนะครับ เหลี่ยมยังเต็มๆนะครับเนี่ยขนยังอยู่เลยนะออกจากศูนย์นะครับ สติกเกอร์นะครับ แปะเฉยๆนะครับ ยังอยู่เลยฮะ นี่ครับ สวยจริงๆนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นถาดนะครับ ถาดที่มีเอ่อเป็นยางเหนียวๆนะครับ สามารถวางของ ตัวนี้จะเป็นรับเอ่อรับลมนะครับ รับอากาศเข้าไปในระบบชุด ซี วี ที เพื่อระบายความร้อนของสายพาน ไมล์วิ่งไปเพียง สามร้อยสี่สิบหก กิโลนะครับ ระบบขับสองขับสี่ diff lock นะทุกจุดใช้งานได้ อันนี้คือขับสองอยู่นะครับ ถ้าขับสี่ตัวนี้จะเป็นสีขาวเหมือนกับตัวด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูครับ เห็นไหมฮะกระพริบแล้วก็มีเสียงมอเตอร์ทำงาน ตัวนี้คือระบบขับสี่แล้วนะครับ มาดูส่วน diff lock นะครับ จะมีรูปกากบาทตรงวงกลมด้านหน้านะครับ อ่า นี่คือ diff lock นะครับ เห็นไหมครับ กากบาทที่ผมจิ้มให้ดูนะครับ ตรงนี้ นี่ฮะ นี่คือทุกอย่างนะครับ ใช้งานได้ปกติสมบูรณ์หมดนะครับ ไม่มีกอไม้ร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ผมขายตรงไปตรงมานะครับ ชัดเจน ระบบตัวสตาร์ทตัวดับนะครับ มีสวิตช์ไฟต่างๆนะครับ ไฟเลี้ยว มีแต่ มีฉุกเฉินนะครับ แล้วก็มีตัว winch นะครับ สามารถใช้งานได้นะครับ แบบนี้ ตัวนี้จะเป็นตัว stop ไฟนะครับ ตัวเบรกหน้าครับจะย้ายอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ นี่คือตัวใหม่ แล้วมีตัวล็อกทางชันนะครับ ตัวนี้ ระบบเกียร์ของเขานะครับ เป็นเกียร์ออโต้ครับแน่นอนครับ จะมีเกียร์ low นะครับไว้ขึ้นเขาลงเขาไว้สำหรับลากจูงนะครับ เกียร์ high นะครับ เป็นเกียร์ speed เอาไว้วิ่งทางดำวิ่งใช้งานปกตินะครับ ไม่ขึ้นเขาลงเขา นี่คือใช้ความเร็วก็คือตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็คือเกียร์ว่างนะครับ มีเกียร์ถอย แล้วก็มีเกียร์จอดนะครับ คือเกียร์ P ส่วนด้านซ้ายมือนี่ครับ จะมีตัวพวกเอ่อ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็พวกเสียบต่างๆนะครับนี่ฮะสามารถติดลำโพงชาร์จแบตอะไรก็ได้ครับผม นี่คือความใหม่ของรถนะครับ ผมสังเกตได้ว่าตัวกันความร้อนหน้าท่อนะครับ จะสีขาวใสเหมือนรถใหม่เลยนะครับ เห็นไหมฮะมี U-Box แบตเตอรี่นะครับ คือสวยจริงๆ คันนี้ใหม่มากๆนะครับ ใครได้ไปคุ้มแน่นอนกับราคา สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเองเบาะของ เอ็กซ์ ห้าสองศูนย์ นะครับ จะมีความนุ่มนะครับ นิ่มมากๆ นั่งเนี่ยเหมือนนั่งโซฟานะฮะ แล้วก็ด้านหลังนะครับ คนซ้อนสามารถมีพนักพิงนะครับ มีพนักพิง อันนี้คือ standard เดิมๆเลยนะฮะ เดิมทั้งคันนะครับ นี่ครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับ จับท่านี้ก็ได้นะครับ ท่านี้ก็ได้ หรือจะกอดเอวก็ได้ นี่คือออกแบบมาเอาไว้ซ้อนสองขับขี่คนเดียวก็ได้ ซ้อนสองก็ได้นะครับ หรือถ้าใครไม่ชอบนะครับอยากขับขี่คนเดียวถอดเบาะออกเลยฮะ ถอดเบาะได้นะครับ นี่น็อตยึดยึดทั้งหมดสี่ตัวนะครับ สามารถถอดเบาะได้ ก็จะดูให้อารมณ์แบบสปอร์ตนิดนึงนะฮะ เอกลักษณ์ของ เอ็กซ์ ห้าสองศูนย์ นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือนี่ครับ มาดูด้านหลังครับ ไฟท้ายนะครับผม ไฟท้ายผมบอกเลยว่าโหเนี่ยครับ คือเอกลักษณ์ของ เอ็กซ์ ห้า นะครับ เป็นไฟเส้นตรง แล้วก็มี U-Box นะครับ ด้านหลัง นี่ครับ ใหญ่นะครับ แล้วก็ลึกไปด้านในนะครับ อันนี้คือ standard เดิมๆนะครับ จะมีหัวบอลติดตั้งมาให้ด้วย มีปลั๊กไฟนะครับ ต่อพ่วงเทรลเลอร์ อันนี้คือเดิมๆนะ แล้วก็จะมีเบรกนะครับ ที่อยู่ด้านฝั่งขวา อาจจะมืดนิดนึง ผมบอกเลยว่ารถใหม่ไม่ใหม่นะครับ มาดูตรงนี้นะครับ จุดตาย มาดูตรงนี้เลย นี่ครับ มาดูท่อไอเสีย ท่อไอเสียนะฮะ นี่เดิมๆ ไม่ได้ขัด ไม่ได้พ่นสเปรย์นะครับ แค่รูปก็ออกแล้วนะ นี่ดำปิดปีนะครับ นี่คือดำของท่อเดิมๆนะครับ ท่อเดิมๆ แล้วก็แผ่นพวกเนี้ยกันความร้อนเนี่ย เห็นไหมฮะ ใส คือสวย ยาง แม็ก ไม่มีตำหนิครับ กุญแจ อ่า กุญแจก็มีครบนะครับ ทั้งสองดอกเลย มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน นิ่มมากๆครับ ลองแพนดู นานๆนานๆนะครับ จะมีให้มาชมกันทีนะครับสำหรับรุ่นเอ่อ เอ็กซ์ ห้าสองศูนย์ เป็นรถที่เหมาะกับการใช้งาน เอ่อชีวิตประจำวันในไร่ในสวนเขาไร่สวน คือ เอ็กซ์ ห้า เนี่ยครับ เป็นเครื่องยนต์บล็อกสูบหนึ่งสูบนะครับหนึ่งสูบสี่วาล์วก็เครื่องยนต์เขาจะไม่แรงมากไม่กระโชกห้าขับขี่นุ่มนวลออกก็ค่อยๆออกค่อยๆแตะนะครับ ไม่เหมือนแต่ตัวพันถ้าตัวพันนี่แตะนี่คือเติร์ดเติร์ดนะครับนี่คือแรง ลูกค้าท่านใดนะครับที่มองหารถ เอ ที วี มือสองน้องๆป้ายแดงรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ กับคันนี้ เอ็กซ์ หกสองห้า ปี สองพันยี่สิบสาม มีสรรพสามิตแล้วนะครับสำหรับปีนี้ไม่ต้องห่วงครับขับขี่สบายใจ เดี๋ยวผม วนเบาๆให้ดูแล้วกันเนาะ มาดู feeling การขี่แล้วกัน ผมบอกเลยว่าผู้หญิงนะครับ มีน้องคนหนึ่งนะครับ อายุแค่สิบสองขวบ ซื้อไปใช้ คุณพ่อคุณแม่ซื้อให้ใช้ แน่นอนครับ ผมบอกเลยว่าเด็กก็สามารถขับขี่ได้ เพราะเป็นรถที่ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ เป็นรถที่ขับขี่นุ่มนวล ไปจ่ายตลาดก็ได้ ไปเที่ยวเข้าป่า ขึ้นดอยก็ได้นะครับกำลังเขาดีนะฮะขับขี่ให้ดูครับ มือเดียวก็จะได้ แล้วที่สำคัญนะครับแฮนด์ของเขาจะเป็นแฮนด์ power นี่ครับ นิ้วเดียว นี่ฮะนิ้วเดียว คือเบามากๆครับสามารถขับขี่ได้ ได้ดีครับนุ่มนวลนี่ฮะ เกียร์ถอย โอเค นะครับฝากไว้ด้วยครับผมกับ CFMOTO มือสองคุณภาพ เรามีเรื่องอะไหล่และบริการหลังการขายตลอดอายุการใช้งานอะไหล่ CFMOTO นะครับเรามีทั้งหมด ไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรออเดอร์คืออะไหล่เรามี support ลูกค้าซื้อไปไม่ต้องห่วงครับเอ่อหาอะไหล่ไม่ได้นี่นั่นไม่ต้องห่วงครับ CFMOTO เรามีศูนย์ใหญ่ ตัวเนี้ยปกตินะครับมือสองจะไม่มีใครรับประกัน ผมรับประกันให้ลูกค้า สาม เดือน เครื่องยนต์ สาม เดือนไปเลย ท่านใดสนใจนะครับ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สาม หก สอง หก สี่ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนะครับผม ใครสนใจทักมาสอบถามพูดคุยกันก่อนก็ได้นะครับผมยินดีให้บริการหรือลูกค้าท่านใดที่มีรถเก่าเอ่ออยาก turn นะครับก็สามารถเอามา turn ได้ ใครมีรถที่อยากจะขายจอดไม่ใช้ก็สามารถติดต่อมาได้ครับผมบริการรับซื้อให้ราคาดีถึงหน้าบ้านคุณนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ